อูแวอูแว ตื่นแล้วหรือจ๊ะ มามะลูกจ๋า อุ้มหนูขึ้นมา กอดไว้แนบกาย อูแว
ไม่ต้องมองกล้องก็ได้ลูก
อูแว หิวใช่ไหมจ๊ะ อะกินนะกินนม สบายอารมณ์ อิ่มท้องอุ่นใจ เออ อูแว อูแว แน่นท้องแน่แน่ แม่อุ้มบ้านมาดูจมูกบาน <laughs> ลูบหลังไปมา หนูเลอดังเอ๊ะ อูแว อูแว ตึงตังตึงตัง เสียงดังตกใจ แม่กอดหนูไว้ ขวัญเอ่ยขวัญมา ดื้อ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  อูแว อูแว เคลื่อนไหวไม่ถนัด อึดอัดขัดใจ พ่ออุ้มหนูไว้ พาไปเดินเล่น อูแว อูแว ฉี่เลอะเชอะแฉะ แม่เช็ดล้างให้ เปลี่ยนผ้าอ้อมใหม่ แห้งสบายตัว <laughs> ต้องมีท่าประกอบด้วยนะลูกนะ ฮะ นะ ใช่ไหม มีท่าประกอบนิดนึงนะ อูแว อูแว หลีตาง่วงหาว แม่กล่อมเข้านอน หนุนแขนแทนหมอน นอนหลับฝันดี ฝันดี อ่ะฝันดี ฝันดี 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 ฝันดีไหม ง่วงหรือยัง อะ ง่วงหรือยังคะ Morning ง่วงหรือยังคะ ง่วงหรือยังคะ ฮะ Morning ยิ้มหวานยังไงอะยิ้มหวานหน่อยอะ Morning ยิ้มหวานหน่อย ดูเสียงพี่ซันได้ยินเสียงพี่ซันไหมลูก ฮะ ได้ยินเสียงพี่ซันไหมคะ ฮะ ไม่ได้ยินเหรอ ไม่ได้ยินเหรอ ได้ยินไหม ได้ยินไหม เสียงพี่ซันน่ะ เห็นไหม <laughs> เสียงพี่ซันไง พี่ซันกำลังกินนมอยู่ อะอะไรเปื้อนปากหนูนะลูก อะไรเปื้อนปากหนูนะ อะไรเปื้อนปาก